พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเนปาลในโอกาสวันชาติของเนปาลซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายรามจันทราเปาเดลประธานาธิบดีแห่งเนปาลกรุงกาฐมาณฑุในโอกาสวันชาติของเนปาลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเนปาลมีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองมิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและประเทศเนปาลได้อย่างรากลึกมั่นคงด้วยความผูกพันทางพระพุทธศาสนาที่มีร่วมกันและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์อันมั่นคงของเราได้เจริญงอกงามผ่านความร่วมมืออย่างกว้างขวางในหลากหลายด้านทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคตั้งแต่การค้าและการลงทุนการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการศึกษาตลอดจนความร่วมมือทางวิชาการข้าพเจ้ามั่นใจว่ามิตรภาพอันดีของทั้งสองฝ่ายจะเป็นแรงขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันให้พัฒนาสูงขึ้นไปอีกในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวัดประสิทธิเวชอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสังกัดศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธซึ่งพระราชสิทธิวราจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสองและเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวชเป็นผู้ริเริ่ม เดิมจะก่อสร้างเป็นโรงพยาบาลแต่ในพื้นที่อำเภอองครักษ์มีโรงพยาบาลถึงสองโรงพยาบาลแล้วและสถานการณ์ประเทศไทยที่ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบจึงปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ผู้สูงวัยโดยศิษยานุศิษย์ของพระราชสิทธิวราจารย์จึงร่วมกันซื้อที่ดินจำนวนสามสิบสองไร่ก่อสร้างศูนย์ผู้สูงวัยยี่สิบไร่เศษและที่ดินที่เหลือสร้างถนนสำหรับประชาชนในพื้นที่และใช้ในสาธารณประโยชน์ต่อไป ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับพระราชทานชื่อและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ชื่อศูนย์ให้บริการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงดูแลส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพและการประคับประคองผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพในกลุ่มโรคผู้สูงอายุได้แก่ภาวะหลงลืมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและอาชีพการงานเดิมหรือมีผลกระทบต่อผู้ดูแลปัญหาด้านการสื่อสารปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ซึมเศร้าปัญหาด้านการเคลื่อนไหวภาวะขาดสารอาหารและการให้บริการดูแลผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีหรือมีโรคเรื้อรังที่สามารถควบคุมอาการได้แต่ขาดผู้ดูแลและผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงหรืออยู่ในระยะพักฟื้นที่ไม่มีผู้ดูแลรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุระยะสุดท้ายที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคองให้บริการแบบประจำและไปกลับ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบอัตราการเข้ารับการฟื้นฟูด้วยโรคระบบประสาทคิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองสี่ และรองลงมาเป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อโภชนาการและเมตาบอลิซึมทางศูนย์จึงได้พัฒนาระบบการบริบาลผู้สูงอายุระยะกลางเพื่อเชื่อมโยงระบบการบริการระหว่างศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและโรงพยาบาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบการดูแลระยะนี้มีความสำคัญมากเมื่อผู้สูงอายุออกจากโรงพยาบาลจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ครั้ง ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางและอาจมาไม่ครบส่งผลให้ได้รับการบริการกายภาพบำบัดและการดูแลไม่ครบตามมาตรฐานระบบนี้จึงเป็นระบบบริการด้านสุขภาพแบบไร้รอยต่อเพิ่มระดับความสามารถในการทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพโดยมีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ในการดูแลผู้สูงอายุอาทิโปรแกรม เอส ดับเบิลยู ยู Geriatric Medical Center สำหรับลงข้อมูลผู้เข้าพักตั้งแต่แรกรับจนออกเพื่อให้ผู้ดูแลสามารถดูแลต่อได้ โปรแกรมนี้สามารถใช้ร่วมกับทุกสาขาวิชาชีพที่มีส่วนในการดูแลผู้สูงอายุเป็นส่วนหนึ่งในองครักษ์โมเดลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธที่ส่งเสริมการจัดการด้านสุขภาวะองค์รวมทั้งสี่ด้านด้วยการบูรณาการการดูแลสุขภาพเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างร่างกายจิตใจปัญญาสังคมและสิ่งแวดล้อมให้ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงปรับรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับหน่วยงานต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในการออกแบบกิจกรรมให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางนิตยามั่นชำนาญผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกนำคณะผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือห้าทศวรรษรัชดาภิเษกกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหัดใหญ่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคนพระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้า คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าประเทศชาติจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ก็ได้มีความพร้อมของทรัพยากรในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่ต้องการของสังคมทั้งในระดับชาติและระดับโลกเพราะบุคคลที่มีคุณภาพย่อมสามารถเป็นทั้งกำลังทั้งผู้นำในการบริหารจัดการและปรับปรุงพัฒนาทรัพยากรอื่นๆที่มีอยู่ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดและสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยใช้ความรู้ทางวิชาการวิจารณญาณอันเที่ยงตรงและคุณธรรมความถูกต้องเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบันก็ได้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการปฏิบัติภาระหน้าที่ดังกล่าวมาแล้วด้วยดีเป็นที่น่าภูมิใจจึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามพัฒนาตนเองให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพจะได้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองและแก่โลกอันเป็นกิจที่หนึ่งที่คนเราพึงปฏิบัติดังพระราชปณิธานที่ทุกคนได้น้อมนำยึดถือ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ ห้า คน และมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวม สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางในการบริหารจัดการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาหลักสูตรและผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีมีอาชีพมีงานทำมุ่งผลิตบัณฑิตวิชาชีพครูวิชาชีพพยาบาลวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และด้านบริหารจัดการพัฒนาทักษะของบัณฑิตผ่านกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อให้บัณฑิตนำไปใช้ทำงานได้จริง ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมีจิตอาสามีสมรรถนะด้านเทคโนโลยีเรียนรู้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดชัยนาทเช่นการส่งเสริมช่องทางการตลาดสู่แพลตฟอร์มออนไลน์และร่วมกับสถาบันประสาทวิทยากระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเรื่องการคัดกรองและดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและกาฬสินธุ์ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวนางอุดมมาวงอายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยพร้อมกับมอบถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อความเป็นสิริมงคลและกำลังใจแก่ครอบครัวด้วยนางอุดมมีฐานะยากจนไม่สามารถรับภาระในการก่อสร้างบ้านได้จังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณก่อสร้างและแบ่งแยกที่ดินมรดกให้โดยมีจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของราษฎรในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โอกาสนี้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สามร้อยเอ็ด ถุงไปมอบแก่ราษฎรในตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองพร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมากล่าวกับราษฎรให้ได้ทราบ จากนั้นเดินทางไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวนายบุญมามัตยาภักดิ์ที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากบ้านเดิมปลูกสร้างมากว่า แปดสิบ ปีมีสภาพทรุดโทรมรวมทั้งมีฐานะยากจนไม่สามารถรับภาระค่าก่อสร้างบ้านได้ปัจจุบันนายบุญมาได้เสียชีวิตเหลือแต่นางสายภรรยาและหลานสาวกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองพร้อมกันนี้ได้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อย ถุงไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสงค์นิกรจึงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อวัสดุก่อสร้างบ้านเพื่อให้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงซึ่งทางจังหวัดหน่วยงานและจิตอาสาได้ร่วมกันก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงการมีจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ส่วนรวม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานธนิตสรมาลัยซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเส้นทางชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบซึ่งสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจให้กับกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด เหตุเกิดบริเวณบ้านบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มแก่อาสาสมัครทหารพรานธนิตสรมาลัยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริติดตามการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดสงขลา พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปติดตามการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งดำเนินโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมราชทัณฑ์ร่วมกับโครงการกำลังใจในพระดำริโดยกองพัฒนานวัตกรรมการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมดำเนินงาน หก ด้านคือการให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายและมุมปลูกกฎหมายใส่ปัญญาการฝึกอบรมความรู้และการฝึกอบรมวิชาชีพการส่งเสริมการทำงานในสถานประกอบการและมุมราชทัณฑ์ปันโอกาสสร้างอาชีพนวัตกรรมและคนต้นแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยมีโครงการอบรมให้ความรู้และคำปรึกษาด้านกฎหมายรูปแบบออนไลน์และพบปะส่งเสริมการเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ต้องขังเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์รวมทั้งนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ นอกจากนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาให้ความรู้ด้านแหล่งทุนในการประกอบอาชีพแนะแนวทางอาชีพและประชาสัมพันธ์ตำแหน่งว่างเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษมีภาคีเครือข่ายภาครัฐ สิบสอง หน่วยงานและภาคเอกชน ห้า หน่วยงาน โอกาสนี้รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการในเครือชบาเวลเนสกรุ๊ปมอบรางวัลดีเด่นอันดับหนึ่งด้านการช่วยเหลือให้ความรู้ทางกฎหมายและรางวัลชมเชยด้านการฝึกอบรมอาชีพซึ่งเป็นรางวัลดีเด่นในโครงการกำลังใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงสงขลา จากนั้นเยี่ยมชมการฝึกอาชีพของผู้ต้องขังอาทิงานโภชนาการทำอาหารคาวขนมไทยและเบเกอรี่งานทอผ้ามีโรงงานทอผ้าสามสิบสองกี่ทอผ้าลายภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเช่นผ้าทอยกดอกผ้าถุงเกาะยอผ้าบาติกผ้ามัดย้อมมัดแต้มการปักเลื่อมผ้าปาเต๊ะเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และงานตัดเย็บงานจักสานซึ่งนำไปจำหน่ายณสถานฝึกทักษะอาชีพชวนชมสมิลาหน้าทัณฑสถานหญิงสงขลา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะส่งเสริมพัฒนาให้มีคนต้นแบบเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบ คน พัฒนานวัตกรรมการดำเนินงานให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและเกิดประโยชน์ต่อผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษรวมทั้งลดการกระทำผิดซ้ำ ในตอนบ่ายเดินทางไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาที่ไปจัดอบรมหลักสูตรด้านทักษะอาชีพให้ผู้ต้องขังภายในทัณฑสถานหญิงสงขลาเช่นหลักสูตรอาหารขนมไทยมาลัยมงคลการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นการจัดดอกไม้สากลแม่บ้านช่างเชื่อมและช่างปูกระเบื้องเพื่อมีความรู้ไปประกอบอาชีพและใช้ในชีวิตประจำวันได้จากนั้นไปเยี่ยมคนต้นแบบณร้านชบานวดเพื่อสุขภาพอำเภอหาดใหญ่ซึ่งหลังพ้นโทษสถานประกอบการได้เปิดโอกาสส่งเสริมและสนับสนุนการมีงานทำของผู้พ้นโทษเข้ามาทำงานบริการนวดเพื่อสุขภาพได้รับค่าตอบแทนชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทรวมทั้งห้องเสื้อชบามีการตัดเย็บเสื้อผ้าซ่อมแก้ส่งและสนับสนุนสินค้าทัณฑสถานหญิงสงขลามาจำหน่ายเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง